สวัสดีค่ะพบกับช่องปากปูกินแซ่บเด้อจ้า หลังจากที่เรากลับมาจาก สมุทรปราการเด้อพี่น้องขี่รถกะ ออกจาก สมุทรปราการกับประมาณสองสามทุ่มมาฮอดประมาณเที่ยงบ่ายนะพี่น้อง รถติดคักอีหลีพี่น้องเอ้ยก็นอนจอดไปนำทางหั่นละ หลังจากนี้เราก็แบบว่ากลับมานอนซะก่อนนะพี่น้องกลับมานอนตื่นเช้ามาเราก็พา ลูกลูกสาวไปเที่ยวไปเที่ยวโลตัสเด้อพี่น้อง พาลูกสาวไปเที่ยวโลตัสไปเที่ยวกับครอบครัวนี่เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศที่ว่า พาลูกๆไปเที่ยวเด้อพี่น้อง ไปก็ไปหลายคนอยู่พี่น้อง ไปนั่ง เบิ่งเฝ้าลูกเบิ่งเล่น ของเล่นเด้อพี่น้อง เล่นของเล่นกับ กับผู้ใดก็บ่ฮู้ก็ซุ่มอยู่ในสวนสนุกแหละพี่น้องเอ้ย เฮามาเล่นอยู่ นี่เด้อพี่น้อง หม้อง โลตัสสว่าง บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้ก็พ่อก็มาสอนขับรถเด้อพี่น้อง สอนขับรถก็บ่อยากเมียดอกอันนี้ก็เลย อยากเล่นอย่างเดียว ส่วนเมียก็บ่อยากเมียได้พี่น้องคันว่าได้มาเล่นนี่ลูกข่อยแฮ่งคัก เบิ่งแต่สุดอันนี้ก็ค่ำมากะบรรยากาศ กินข้าวกินยามยามแลงเนี่ยอันนี้เพิ่นก็ซ่อมจักรยาน ซ่อมจักรยานทางนี้ก็กินข้าวทาอันนี้คำบักใหญ่อันนี้แม่เด้อพี่น้อง อันนี้คุณแม่อันนี้น้องสาว อันนี้ลูกสาว ได้ของเล่นบักหลายเพิ่นก็พอใจแล้วอันนี้มื้อนี้กับข้าวก็มีตำบักแตงนึ่งปลาเด้อพี่น้อง ก็ต้มแซ่บตำแจ่วลวกผักเด้อพี่น้อง บรรยากาศกินกับครอบครัวก็มีความสุขแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเห็นได้กินพร้อมหน้าพร้อมตาได้กินกับแม่ได้กินกับครอบครัวนะพี่น้องเนาะ กินแต่ขี้ฝอยกันไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีอิหยังหลาย ปลานิลก็สองสามตัวแล้วพี่น้องเอ้ย จำปลาแดกปิ๊ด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 จักหน่อย ปลาก็ตัวน้อยๆดอกพี่น้อง กินตัวใหญ่มันบ่แซ่บกินตัวน้อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น้าเฮา คำคุยแก้วคำเฮาหัวนี่พี่น้อง อันนี้ก็ลวกผักเด้อลวกผัก ที่เพิ่นให้มาเด้อพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆผักอิหยังก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าข้อยก็กินเป็นอย่าง